สวัสดีครับก็กลับมาพบกับผม Mink OverALL Channel กันอีกเช่นเคยนะครับตามสัญญาจากคลิปที่แล้วนะครับว่าจะพาชมเจ้า KR หนึ่งห้าศูนย์ นะครับผมตัวแรงในตำนาน ว่าคันนี้ทำอะไรไปบ้างเดี๋ยวไปพบกับรุ่นพี่ผมอีกรอบหนึ่งนะครับผม สวัสดีพี่เน่งอีกรอบครับ เอ่อคันนี้พี่อยู่ๆทำไมถึงมาเลือกเล่นรุ่นนี้ครับพี่
ก็ใจมันรักครับ อยากปั้นรถเก่าสักคันหนึ่ง
อืม
ครับก็เลยหาซื้อมา
ปกติแล้ว KR เนี่ยมันแบ่งเป็นกี่รุ่นเหรอครับพี่
KR มันก็จะมีท้ายแบนที่เขาเรียกกันท้ายแบนมีตุดเป็ด เนี่ยครับ แล้วก็มีเซปิโก้ หลักๆ
อืมให้พี่เนกช่วยพาเพื่อนๆมาชมเจาะลึกว่าทำอะไรไปบ้างกับคันนี้นะครับพี่
รถคันนี้ก็เริ่มจากชุดสีครับ ชุดสีแท้ทำสี ก็ ชุดช่วงบนก็มีแฮนด์ เอส อาร์ เอ็กซ์ แท้ ปั๊มบนอิตาลี ฝาแอนมือคลัตช์ ที ดับเบิลยู เอ็น นี่ครับ สวิตช์ออฟรัน นี่ครับ แผงคอเจาะ โช้คหน้าลีโอ ปั๊มล่าง แมมโบ้ เทาโลโก้แดง สายเอิญ จานไส้ทอง ล้อโมลาด ซีเรียลชุบนคม นะครับ ก็มาดูกันได้ด้านท้ายกันบ้างครับ ก็จะมีเกียร์โยง ท่อไทเทเนียม ปลายคาร์บอน มือลิงขาตรง ยางแบตแลก ก็มาในส่วนของเครื่องยนต์ ก็จะเป็นเครื่องซิ่งเต็มระบบ คาบูใหญ่ ไล่น้ำมันออกเทน
น้ำมันออกเทนนี่คือน้ำมันแบบที่เขาเติมเครื่องบินเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ เป็นน้ำมันเครื่องบิน ก็มีวาล์วน้ำ ซิ่ง เครื่องก็ ลูกฝาข้อถ่วงแปะชักยืดคือเต็มระบบอะครับ ดีดวีฟอร์ส นะครับ อุดคันสตาร์ท แล้วก็น็อตน็อตเลดกึ่งทั้งคันครับ น็อตเลดไล่น็อตเลดทั้งคัน คันนี้ก็ทำมาจาก มดทางหลวงเจ้าชายไฮเวย์ ที่หลายๆคนก็คุ้นคุ้นคุ้นชื่อคุ้นเสียงกันดี
คันนี้นี่ทำนี่หมดหมดไปเยอะไหมครับพี่
ก็คันนี้ได้ตัวรถมาถูกหน่อยครับ แล้วก็มาเก็บนิดๆหน่อยๆก็ เบ็ดเสร็จก็ตอนนี้ก็แสนต้นทุนอยู่แสนกว่าบาท
อืม
แสนนิดๆครับคันนี้จะเน้นเป็นอะไหล่แท้ทั้งหมด แทบทั้งหมด
สำหรับเพื่อนๆนะครับที่สนใจอยากทำรุ่นนี้นะครับอยากจะปรึกษาเดี๋ยวผมจะแปะ Facebook ของพี่เนกไว้นะครับพี่เนกรับซ่อมโทรศัพท์ด้วยนะถ้ามีปัญหาเรื่องโทรศัพท์น้ำเข้าโทรศัพท์เปิดไม่ติดอะไรยังไงอยากเปลี่ยนแบตยังไงก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับหรือจะทักมาสอบถามเรื่อง KR ว่าทำที่ไหนยังไงหมดงบเท่าไหร่อะไรปรึกษากันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวผมขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณพี่เนกมากๆนะครับที่ที่เอารถมาให้ดูยังไงถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด
ครับ
subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ